สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีครับ วันนี้พามาเบิ่งแปลงมันครับ พามาเบิ่งแปลงมันที่ปลูกไว้ เดือนกว่าๆครับ โอ้ เกิดหมดทุกต้นเลย เกิดดีอยู่ครับ เกิดดีอยู่ หญ้าก็ไม่มี เมื่อคืนฝนตกแห้งครับเมื่อคืนฝนตกแห้งผมย่าน ร่องเพิ่นขาดนะครับผมเลยมาเบิ่งนะครับ บ่ขาดนะครับเพราะว่าผมไถตามทางน้ำนะครับ มาเบิ่งแปลงมัน ปลูกอยู่ท่านแล้วอยู่ครับ ค่าฝน นี่มาเบิ่งพามาเบิ่งแปลงนี่ปลูกก้อนครับนี่แปลงนี่ปลูกก้อนนะ โอเคครับเกิดหมดทุกต้นเลย เป็นราคาบ่น้อปีหน้านี่เนาะ ถามว่าเป็นราคาปีหน้ายานได้ขายอยู่เด้อเนี่ย ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่พี่พ่อพ่อแม่แม่เด้อครับอยู่ต่างประเทศในประเทศครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับขอบคุณหลายๆครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผม รัตน์.คนฟากชีด้วยดีเสมอมาครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่กด ไลค์กดเลิฟให้ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อย่างไปเรื่อยๆครับย่างไปเรื่อยๆย่างเบิ่งว่าเพิ่นจะเกิดบ่ทุกต้นบ่ โอเคครับ มันอายุเดือนเดียวครับมันอายุเดือนเดียว ถ้าถามมามันพันธุ์ใดน้อ รัตน์.คนฟากชี ระยองเจ็ดสิบสองนะครับ พันธุ์นี้ผลผลิตต่อไร่สูงครับพันธุ์นี้ให้ผลผลิตต่อไร่สูง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งก็โอเคอยู่ถ้าหน้าแล้งนะครับถ้าหน้าฝนนี่บ่ปานใดนะครับ ถ้าหน้าแล้งเนี่ย พุดช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ย แป้งอยู่ที่สามสิบยี่สิบเจ็ดสามสิบอยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าถอนตอนหน้าฝนนี่ เปอร์เซ็นต์แป้งอาจจะบ่ดีแต่บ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 ่สำคัญนะครับแป้งดีบ่ดีบ้านผม ซื้อเพิ่นบ่ได้วัดแป้งนะครับ ซื้อเพิ่นบ่ได้วัดแป้ง เอาน้ำหนักว่ากันนะโลดนะครับเอาที่น้ำหนักแล้วกับอย่างเดียว ตรงนี้ขาดไหม ตรงนี้ขาดไหมไม่ขาดนะครับโอเคอยู่นะครับไม่ขาดนะครับ ผมมาดูนึกว่าเขา ฝนตกเมื่อคืนนี้จะขาดไหมไม่ขาด ร่องมันไม่ขาดนะครับโอเคนะครับตรงนี้นิดเดียวนะครับเนี่ย ไม่ขาด ตรงนี้นิดเดียวไม่ขาด ตรงนี้ก็ไม่ขาด ตรงนี้ก็ไม่ขาด อ๋อตรงนี้เสียหายหน่อยตรงนี้เสียหายหน่อย ตรงนี้เสียหายหน่อย อืม ช่วงนี้ ฝนตกแห้งน้ำป่าไหลหลากครับ จะเป็นทุกปีทุกปีละนานี่นะครับ หลังจากนั้นต้นมันเพิ่นตั้งตัวได้แล้วเพิ่นก็จะโอเคอยู่ บ่เป็นหยังนะครับ ว่าง่ายๆคือรากเพิ่นทันออกหลายนะครับ รากเพิ่นบ่ทันออกหลาย อืมหญ้าหม้องนี้ หญ้าหม้องนี้มีแล้วครับหญ้าหม้องนี้มีแล้วแต่ว่าบ่มีปัญหาดอกหญ้าแค่นี้ อันหญ้าบ่มีปัญหา ปัญหาตรงที่มันอยู่ตรงที่ราคานะครับ สิเป็นราคาหรือบ่เป็นราคานั่นน่ะคือปัญหา อันหญ้านี่บ่ใช่ปัญหาครับ หญ้านี่ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาก็คือราคาจะเป็นราคาไหม